ค่ะนอกจากในส่วนนี้นะคะเรายังมีโครงการดีๆจากทางธนาคารออมสินนะคะมาฝากคุณผู้ชมด้วยเพราะว่าในส่วนของธนาคารออมสินเองค่ะเขาไปสนับสนุนนะคะเยาวชนคนรุ่นใหม่ในการที่จะสร้างธุรกิจนะคะเริ่มต้นเพราะว่าในส่วนของเยาวชนเองนั้นก็มีเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะคะโดยเขาได้มีการจัดโครงการประกวดแนวคิดธุรกิจคนรุ่นใหม่ออมสินจากร้อยสู่เงินล้านนะคะโครงการนี้น่าสนใจทีเดียวลองไปติดตามกันดูค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้ปุยฝ้ายยืนอยู่ที่ธนาคารออมสินค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามกิจกรรมดีๆที่ออมสินนะคะ จัดเพื่อฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี เนี่ยได้ยินมาว่ามีรางวัลสูงถึง หนึ่ง ล้านบาทค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปเกาะติดสถานการณ์ล่าสุดกันแล้วมีกิจกรรมอะไรดีๆ ที่ออมสินเขาจัดในคราวนี้นะคะ ชิงเงินตั้ง หนึ่ง ล้าน จะมีรายละเอียดที่น่าสนใจยังไงนั้นนะคะ วันนี้ปุยฝ้ายจะพาไปติดตามกับผู้อำนวยการธนาคารออมสินไปกันเลย
ในปีนี้ครับก็เป็นปีที่ธนาคารออมสินครบรอบการก่อตั้งครบหนึ่งร้อยปีก็มีกิจกรรมดีๆมาอย่างต่อเนื่องเพื่อขอบคุณลูกค้าในกลุ่มต่างๆสำหรับโครงการที่จะตอบแทนสำหรับกลุ่ม เด็ก วัยรุ่นหรือว่าเยาวชนไทยนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นฐานลูกค้าหลักของ ธนาคารนะครับก็จะมีโครงการที่ทางออมสินได้ คิดค้นขึ้นมาคือเป็นโครงการออมสินจากร้อยสู่เงินล้านนะครับก็จะเป็นในลักษณะของโครงการที่จะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนไทยเนี่ยได้มี หัวคิดแนวคิดที่จะการที่จะประกอบธุรกิจใหม่ๆนะครับคุณสมบัติก็ ก็ต้องเป็นเด็กและเยาวชนไทยนะครับอายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบห้า ปี ไม่ว่าจะ ศึกษาอยู่โรงเรียนมัธยมปลายหรือว่าจะเป็น มหาวิทยาลัยหรือว่าอาจจะจบการศึกษาแล้วก็ตามนะถ้าเป็นช่วงอายุที่อยู่ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบห้า ปีก็สามารถที่เข้าสู่โครงการนี้ได้ครับ หลักเกณฑ์ง่ายๆนะครับก็คือก็ นำเสนอแนวคิดนะครับในการที่จะประกอบธุรกิจของตัวเอง ง่ายๆนะครับอาจจะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆหรือว่าแนวคิดที่จะสามารถที่จะนำมา ใช้ในชีวิต ในการทำธุรกิจได้จริงนะครับรางวัลก็ครับรางวัลครั้งนี้ก็จะเห็นว่าก็จะสอดคล้องกับ ชื่อของโครงการครับคือ จะร้อยสู่เงินล้านเพราะฉะนั้นรางวัลที่หนึ่งแน่นอนครับก็คือเป็นรางวัลเป็นเงินสดนะเพื่อเพื่อเป็นทุนประกอบอาชีพเนี่ยหนึ่งล้านบาท
เมื่อกี้นะคะพาไปติดตามชมกันมาแล้วสำหรับกฎเกณฑ์การเข้าร่วมโครงการดีๆชิงเงินล้านกับออมสินนะคะแล้วก็ได้ยินมาว่าออมสินเองจัดโรดโชว์ไปมากกว่า หนึ่งพัน แห่งสำหรับสถาบันการศึกษาทั่วประเทศนะคะแต่ว่าจะได้รับความสนใจจากนักเรียนนักศึกษามากน้อยขนาดไหนไปติดตามชมกันค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมานั้นทางธนาคารออมสินได้ร่วมกับทีมงานในพื้นที่ต่างๆก็ได้ไปทำรถโชว์หรือไปให้ ความรู้แล้วก็รายละเอียดของโครงการนี้ให้กับโรงเรียนแล้วก็สถาบันการศึกษาต่างๆนะครับทั่วประเทศนะครับ ประมาณกว่า หนึ่งพัน แห่งแห่งนะครับจากทั่วประเทศก็ได้รับความสนใจค่อนข้างมากในเบื้องต้นนะครับคือ เรา คาดว่านะครับจะมีผู้ที่จะส่งผลงานมาไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ผลงานในเบื้องต้นเราก็จะคัดเหลือ หนึ่งร้อย ผลงานแรกนะครับแล้วก็จาก หนึ่งร้อย ก็จะคัดเหลือ สิบ นะครับ ผลงานนะครับก็ก็เราก็จะมีเป็นรอบต่างๆรอบสุดท้ายก็จะ ตัดสินกันก็ประมาณเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ครับ
ความสนใจของโครงการนี้ไม่ได้มีอยู่เพียงเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมสำหรับ สิบ ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ามาก็จะได้รับการถ่ายทอดวิทยายุทธนะคะโดยตรงจาก Young Executive ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วในประเทศไทยโด่งดังแน่นอนทุกๆคนต้องรู้จักแน่เลยนะคะแล้วก็ทุกๆทีมที่ผ่านเข้ารอบมานะคะจะได้รับการสนับสนุนในอนาคตจากออมสินอย่างไรจะเป็น เอส เอ็ม อี หน้าใหม่หรือไม่ติดตามกันค่ะ
โครงการนี้เราได้เชิญนะครับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญแล้วมีประสบการณ์ทางธุรกิจเข้ามาเป็นในคณะกรรมการ ตัดสินในทางนี้เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่ามุมมองนะของผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของ ธุรกิจของตนเองเนี่ยก็สามารถที่จะคัดเลือกผลงานแล้วก็น้องๆที่ให้ความ สนใจที่สามารถนำมาประกอบอาชีพได้จริงเพราะฉะนั้น ทางผมเนี่ยหรือว่าธนาคารออมสินก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่า คนที่ได้รับรางวัลกับโครงการเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีแนวคิดแล้วมีหลักปฏิบัติที่จะสามารถที่จะนำมาประกอบอาชีพได้จริงและประสบความสำเร็จได้ครับต้องยอมรับว่า ประเทศไทยเนี่ยมีผู้ประกอบการรายย่อยๆนะครับกระจัดกระจายกันอยู่ทั่วประเทศเนี่ยหลายล้านคนนะครับก็จะเห็นว่าถือว่าเป็นเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดที่มีความสำคัญมากกับเศรษฐกิจไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเหล่านี้เป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งกับเศรษฐกับพื้นฐานเศรษฐกิจของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางธนาคารออมสินเนี่ยเราเป็นธนาคารเพื่อที่จะพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของ ประเทศก็เป็นบทบาทหน้าที่หนึ่งเป็นนโยบายหลัก อย่างหนึ่งนะครับที่ธนาคารออมสินจะไปสนับสนุนให้กับผู้ประกอบการรายย่อยๆต่างๆโดยเฉพาะนะครับกลุ่มเด็กและเยาวชนไทยที่จบการศึกษามาแล้วนะครับก็อยากที่จะประกอบอาชีพของ ตนเองเนี่ย ก็เป็นหน้าที่หลักที่ทางธนาคารออมสินเนี่ยนอกจากมีโครงการดีๆอย่างนี้แล้วธนาคารออมสินยังมีโครงการที่ให้ สินเชื่อนะครับหรือว่าให้เงินสนับสนุนสำหรับผู้ที่มีความสนใจที่จะจะประกอบอาชีพของตนเองได้นะครับ
ได้ยินกันไปแล้วสำหรับโครงการดีๆนะคะ แน่นอนรายละเอียดมีให้ติดตามกันเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี หนึ่งร้อย ทู มิลเลียน ดอท คอม ค่ะ Facebook ก็มีเหมือนกัน ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอส บี หนึ่งร้อย ทู มิลเลียน นะคะ เข้าไปกดไลค์กันได้เลยสำหรับผู้ที่อายุไม่ถึง หรือว่าอายุเกินนะคะ อย่างน้อยไปกดไลค์ก็ยังได้ลุ้นรับ iPad เลยละค่ะ แต่ว่ามีเวลาดีๆนะคะ ส่งถึงวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้เท่านั้นสำหรับผู้ที่ต้องการจะร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ อย่าปล่อยให้เงินล้านหลุดมือนะคะ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีนะคะที่เปิดโอกาสให้เยาวชนคนรุ่นใหม่นั้นได้แสดงฝีไม้ฝีมือนะคะเรื่องของความสามารถต่างๆในการที่จะนำเสนอเรื่องของแนวคิดดีๆนะคะที่สามารถต่อยอดเป็นธุรกิจได้จริงนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเวทีดีๆนะคะสำหรับเยาวชนที่จะได้แสดงความสามารถกันค่ะ
ค่ะนะคะก็จะ